ยายมีขายหอยยายหมอยขายหมีวันคือวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายหมอย
That's correct. Oh my god.
Correct ได้ไง
ถูก
เมื่อกี้เขาออกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเคลนนะครับ
In English.
Oh, sorry. Hi, I'm Kellen.
สวัสดีครับ ผมชื่อเวงนะครับ
In English.
Hi, I'm Weng.
Thank you.
Thank you. You're welcome.
I'm very welcome.
Yes, I'm very welcome too.
Okay, good.
ครูพี่แอนนะคะ
ผมชื่อริกกี้นะครับ Oh, my
In English.
name is Ricky.
Third.
Dirt.
Third, Ted.
Dirt. Dirt.
I have an English name.
What's your English name?
Ted.
Ted. So much easier.
So much easier.
Hello, Mr. Ted.
Hi.
How are you doing? ผมชื่อลูกสบายดีไหม
สบายดีสบายดี
Okay.
Luke Skywalker.
Skywalker. ใช่
With the beard.
With the beard though.
วันนี้เรามีเกมให้เล่นนะครับชื่อว่า Tongue Twist ก็คือจะเป็นการพูดสำนวนภาษาไทยและสำนวนภาษาอังกฤษ มันจะพูดยากมันต้องอาศัยทักษะในการพูดในการออกเสียงนิดนึงนะครับคุณลิกเนี่ยใช่คุณลิกจะได้ต้องพูดเป็นของไทย
Tongue twist
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ครูพี่แอนเป็นภาษาอังกฤษโอเค
โอเค โอเค I'm ready.
You got 2 minutes หยุดที่ใครคนไหนติดที่ใครหมดเวลาสองทีแพ้
ค่ะ ได้ค่ะแม่ ค่ะ
ยายมีขายหอยยายหมอยขายหมีวันคือวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายหมอย
That's correct. Oh my god.
Correct ได้ไง
ถูก
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. How many pickled peppers did Peter Piper pick?
ยายมีไข่หอยยายมอยไข่มีใช่ไหมยายมีไข่หอยยายมอยไข่มีวันดีคืนดีหอยยายมีพาย good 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 พาย good มียายมอย
มอยไม่ใช่มอย ไม่ใช่มอย
มอยไง
เมื่อกี้เขาออกว่า
How? Oh no! Can you can a can as a can a can can a can?
อะไรวะ
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. How many pickled peppers did Peter Piper pick?
สามลีไข่หอย
หวย
หวยสามลอย
ขาย
ไข่สีไข่สี no
ไม่ได้
ไข่สีสามลีเลนหวยสามลอยเลนสี
สี
โอเค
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 ก่อน
Peter Piper pick a peck of pickled peppers. How many pickled peppers did Peter Piper pick?
โอเค
ทำไมอ่ะ What อะไร
สามลีไข่หอยสามลอยไข่สี สาม
No, no, ผิดผิด
อ่ะผิดเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
สามลีไข่หุยสามลอยไข่สีสามลีเลนหุยสามลอยเลนสี
โอเคผ่านไป
Can you can a can as a canner can can a can?
Oh wow.
ว้าว
พายยาละไมพายอง
ไปยะลามาระยอง
โอเค
พายยาลาไม้พยอง
มาระยอง
มา
ระยอง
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 ระยองชา
ระยอง
พายยาลาไม้ระยองชารายกุนลองระวังระยองยาลา No?
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
โอเคไปยะลาไม่ไปยองชารอยคืนลงระวังเรียง
โอเค เอาใหม่เอาใหม่
Wrong.
ยะลา
<laughs> Wrong.
เพเหรอ
Wrong, it's wrong.
ไปยะลาไม่ไปยอง ชูรอยคืนลง
Come on.
ระวังเรียงยะลา
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
อู
Oh my god.
้ กวางเกา เกากลางเขาขวากวางกวางกวางเกา
Doing great. เดี๋ยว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  เอาใหม่เอาใหม่ช้าๆดิเราอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แน่นอนเลย
กวางเกาเกากลางเกาขวาควาน
กวางขาว
ควาง
พูดไทยสิ speak Thai
พูดไทยดิ
ควาง
not Chinese speak Thai
no ขวาง
กวาง
กวางเกาสำลีไข่หมวย
เขา
หมวยอะไรเรา
หมวย
No.
Wait หวยหุยหุยหวย หวย
หวย
หวยหวยหวยโอ้ไม่ใช่มอหมาอ่ะสำลีสำลีไข่หมู
Yeah. Okay.
หุย สำลีไข่หุย สำรวย สำรวยไข่สี สำลีเล่นหวย What?
10 seconds.
You said 2 minutes. สำรวยเล่นสี ไม่ได้ สำลีไข่หมูหุยสำรวยไข่สี
Which switch the Swiss wrist watches?
โอเคไอ้คว้างเข้าเข้า คลั่งเข้าคว้าควันควังค วังเข้า
Again, again, again. ไม่เอาไม่เอาเอาใหม่ Slowly, slowly.
ประโยค นี้คืออะไรมีด้วยเหรอ
ควังควังเข้าเข้าคลังเข้าคว้าควันควังควังเข้า
กวางขาวเข้ากลางเขา
ขวางขาวขาวกลางขาว
ขาวเข้า เข้ากลางเขา
ขาวกลางขาว
อืม no
ขวา
คว้าขวาน
ขวาขวาน
ขว้างกวาง
ขวาง
Time's up, man. Time's up. You lose.
I try my best
Oh, so sad. It's okay.
to help you.
You're a good teacher. Good teacher.
<laughs>
<laughs>
Give Papa a cup of proper coffee in a copper coffee cup.
R here I here R here here R here I he R I here.
ไม่ใช่
What it says.
Time's up, man. Time's up, man.
Time's up!
Ah.
I won!
People.
Yeah!
นี่นะครับ ครบ 2 นาทีแล้ว พี่เบ่งชนะครับ เพราะว่ามันหยุดที่เคเรน เคเรนติดคำที่สำลีขายหวยครับ หวย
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 หว ย
What did I say? I said หมวย <laughs> หวยหอหีบเออ
Yeah. หวย
โอ้ย
เออ อุ้ยตกใจเจอ
พูดไทยชัดนะชัดมากนะก็ถือว่าชัดนะ
ครับแต่ไม่ชัดพอ
มันอ่านยากอ่านยากยากจริง
รู้สึกความมั่นใจไหม
Are you confident?
Yeah มั่นใจไหม
ตอบเขาตอบเขาตอบเขาเป็นภาษาอังกฤษ
Sure.
Sure.
I win. You lose.
แต่ใช่แต่ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมรู้สึกว่าผมชนะ
Why?
เพราะว่าไม่รู้ว่า2 นาทีหมดแล้ว
Oh, I don't know too. Thank you.
ใช่ ไม่แฟร์
คุยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยอ้าวไม่เถียงกันเลยเหรอเห็นด้วยหมดเลยนี่
ค่ะจริงๆกิจกรรมนี้คืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่าจริงๆการพูดภาษาอังกฤษมันไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เราพูดไปเลยนะคะผิดถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเนี่ยเพื่อนฝรั่งของเราเขาจะช่วยแก้ไขให้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบกลัวผิดผิดแล้วเดี๋ยวกลัวว่าแบบโอ๊ยคนนั้นเขาจะคิดว่าเราแบบโง่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเคเลนคิดอย่างนั้นไหม
ไม่โง่ไม่โง่
คือมันดูน่ารักดีด้วยซ้ำนะคะ คือเขาไม่ได้จ้าเรานะ บางคนเนี่ยจะคิดไปเองไง เพราะว่าอาจจะเคยโดนคนไทยด้วยกันติมาว่าอุ้ยพูดผิดอย่าพูดดีกว่าอะไรเงี้ย คือตัดเรื่องนั้นทิ้งเลย เคยเจอไหมคะแบบบางทีพูดภาษาอังกฤษแล้ว
All the time.
อ๋อเนี่ยเจอตลอดเลยนะพี่
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแหว่งแหว่ง
แหว่งค่ะ
ค่อนข้างจะ afraid ฝรั่ง
afraid เลยนะคะ
and fear fear เลย
What about now?
ต้อง
We're best friends.
Yes. Oh,
เป็น
my brother.
คือด้วยความที่เราก็ทำคอนเทนต์ภาษาอังกฤษบ่อยๆเขาก็เริ่มชินกับฝรั่งแล้วก็ไม่กลัวแล้วแต่ดีขึ้นไหมยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่ดี
แต่ว่าไม่กลัวก็ถือว่าเป็น progress
Better, better.
Better better โอเค
สำหรับใครที่อยากจะฝึกหรือเสริมเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆ ตอนนี้ครูพี่แอนกับเคเลนเนี่ยก็มีคอร์สที่เปิดร่วมกันแล้วนะคะ
ว้าว amazing.
ใครที่รู้สึกว่าพอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างหรือพอฟังออกบ้าง แต่อยากจะมาเรียนคอร์สจริงๆจังๆนะคะ กับพวกเราสองคนนะคะ ก็ลองดูรายละเอียดได้ที่ใต้ภาพนี้เลยนะคะ
ส่วนใครที่ไม่ได้ชอบเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วอยากดูคลิปสนุกสนานก็ตามที่เพจเทพลีลาช่องเทพลีลาได้ครับ
You follow.
If you don't want to speak English, if you
อยากดูอะไรตลกตลก
to the comedy video and entertainment, please เทพลีลา fan page.
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปีเตอร์หยิบพริกไทยไปใส่พริกไทย อะไรวะ
Peter Piper, that's his name.
อ๋อ name เหรอ แล้วพริกเนี่ยหยิบ
Yeah. He picked
พริก
Yeah.
Pick up.
He picked pickled peppers.
Pick แปลว่าอะไร
Pick. Peck คือ it's a number.
Number.
Yeah.
อ๋อ แล้ว pickle
Pickled peppers. It's a type of vegetable.
I think English is difficult for me. I like Thai language.
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งให้ครูพี่แอนด้วยนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษแบบทางลัดได้ขึ้นทางด่วนเร็วกว่าคนอื่น ต้องติดตามช่องของครูพี่แอนค่ะ